ครับผมเอง พานิชแซ่ลิม ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทป.พาณิชย์รุ่งเรืองปาล์มออยล์ครับ ในส่วนของ กลุ่มบริษัทป.พาณิชย์รุ่งเรืองปาล์มออยล์ปีนี้เป็นปีที่ 15 ที่เราได้ ดำเนินธุรกิจทำโรงสกัดน้ำมันปาล์ม เริ่มตั้งแต่ป.1 จนถึงณวันนี้เรามีทั้งหมด4โรงเรามีป.1 อยู่ที่ ชัยบุรี เรามีป.2 อยู่ที่ตำบลทับปลิก อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่โรงที่ 3 อยู่ที่บ้านสินปุน อำเภอเขาพนม และก็ โรงที่ 4 ก็คือป.พาณิชย์รุ่งเรืองปาล์มออยล์ 5อยู่ที่บ้านเขาเขนอำเภอปลายพระยา ในส่วนของการทำงานร่วมกับ PCE ก็ เราเป็นคู่ค้ากันมาตั้งแต่เราเริ่ม ทำธุรกิจ โรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม เป็นระยะเวลา 15 ปีที่เราทำงานร่วมกันมา ก็เป็นคู่ค้ารายแรกโดยการแนะนำของ คุณสาวันตัน ให้ไปพบคุณประกิตก็ได้คำแนะนำ จากคุณประกิต หลายๆเรื่องในเรื่องของทำโรงสกัด ตั้งแต่นั้นมาเราก็เป็นคู่ค้ากันมาตลอด ได้ทำงานร่วมกับ PCE ก็ถือว่าเป็น ประสบความสำเร็จที่ ผม ภูมิใจ และก็ได้ทำงานร่วมกับบริษัท PCE ระยะเวลาที่ทำกันมาถึงจะมีอุปสรรคไปบ้างแต่ก็ได้การสนับสนุน จาก บริษัท PCE มาตลอด ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของ น้ำมันที่ มีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นสต็อกที่เรามีสต็อกล้นไม่ว่าจะเป็นคลังน้ำมันของ PCE ที่เราไปฝากไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของการขนส่ง ไม่ว่าระบบเรื่องของการเงินเราได้รับการสนับสนุนจาก PCE โดยตลอด เราก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นมาตลอดทุกๆปี นะ ไม่ว่าจะเป็นด้านราคาก็ บริษัท PCE ดูแลตลอด ได้ ราคาเกินกว่าคนอื่นตลอด ในระยะที่เราเช็คราคาไม่ว่าจะเป็นเช็ค คู่ค้าอื่น ส่วนมากเราจะได้ราคาดีกว่าเจ้าอื่น ตลอด ในส่วนผมเองผมก็ ในด้านการธุรกิจร่วมกับ PCE ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและเราเองก็อยากจะอยู่คู่กับ PCE ตลอดไป